เอาเอาเอาโต๊ะนะเอาโต๊ะ
เอาโตแล้วทำไง เอาโตให้มันทำไง
เอาโต๊ะแล้วทำไง
โต๊ะให้มันดูนะ
อ๋อ
เอาเลยอย่าหัวเราะสิเอาโต๊ะให้มันดู
เออ เออตัวให้มันยืน
เอาอย่าหัวเราะสิ
เอาไปดูดูนะ
ไหน
เนี่ย
เห็นไหมตัวอะไรนั่น
หึหึ
อืม นี่มันถึงแล้วสวนสัตว์
เอาพี่พี่มันรอดไปอันนี้ไหม
เอ้ยมันยกขึ้นเองได้เวลารถผ่านเนี่ย ตัวอะไร
ตัวอะไรพี่อิน
ตัวอะไร
ว้าว
กวาง
ถึงแล้วสวนสัตว์ขอนแก่นใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ฮิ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 ฮ่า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 อันใน
เออพี่อินสิซ้อนท้ายแม่
ดี อัน ใน ดี อันในดี มีสี่สามอันมีหนึ่งสอง
เอานะ
ช้างลูกช้าง
เพียงตัวช้าง
ไม่กลัวเหรอ
ช้าง รถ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 ฟังไว้ก่อน
ระวังรถลูก
เฮ้ยลีโนป้อนช้าง
พี่เอ้า
พี่พี่ตีป้อนช้างลูก
เอ้า
ว้าว
เอาอย่าอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวาง
ถือไว้ ถือไว้
เอาให้น้องให้พี่ช้างก่อน
เฮ้
เก่งมากเอาพี่อะไรอีก
ย
พี่อะไรอีก โอ้โห
โอ้รับสองอันเลย
คุณครูเลือกแล้วพิมพ์มาทางช่องแชทเลยค่ะ
มาทาน
ให้น้องลุกขึ้นตอบให้หน่อยนะคะ
น้ำพูด
ใครตอบได้เอ่ยชื่ออะไรคะ
ชอบแบบ
ชื่อว่าอะไรคะทำอะไร
มีไหมเนาะเมื่อกี้นี่เมื่อกี้พูดไปแล้วนะ
อยาก
พูดไปแล้วเนาะ
ครับผม
อ่า
ชื่อว่าอย่างไรทำอะไรคะ ไอลิ้นยัน
ยื่นไปยื่นไป
ทางนี้
เร็ว
อริน
ทางนี้
มี
หัวที่บินดูเลยเห็นไหม
เออนั่นแหละเหมือนพี่บินนั่นแหละลูกอ่ามาอันสุดท้าย
อะพี่อิน
สุดท้ายพี่น้อง
ไม่ไม่เอาเลย
อะพี่อิน
เอาไหม
ไม่ไม่เอาเลย
เอ้
ให้ฉันหน่อย
ย จับมือหน่อยได้ไหม
ไม่จับมือไม่จับมือ
ร้องไงลูก
ลองคางลองคาง
แอฟริกา
เอ้านาฬิกาเหรอ
ใช่
นาฬิกามีอะไรบ้างอะ
ไปดูสิ
ไม่
เออ เดินไปดู ไปเดินไปด้วยกันนี่แหละ
มาอะไรเมือง
อะ
ที่ดูเอง
เอาถือให้ น้องมาแล้ว น้องก็มาแล้ว ที่เห็นอะไรบ้าง
มาเลย
ล้างสูสู
พี่เห็นม้าลายไหม
มาลายไหม เห็นไหมมาลาย
นู่นม้าลา
เห็นยีราฟไหมลูก
ย ยีราฟคอยาว
มันเดินมาหาอีกไหมอะ มันไม่ถูกอะ
ไม่ถึง ต้องเดินไปใกล้ๆนี่ต้องเดินไปใกล้ฝั่งนู้น
ฟองที่วิ่งได้ใช่ไหม
เอ้า เอ้า มันกินไข่ไปแล้ว
อ้าวเหรอ
อ๋อ
มันกินไข่ไปแล้ว
มันกินลูกมันไปแล้วเหรอ อันนั้นตัวอะไรเดินมาน่ะ
ไหน
ตัวอะไร
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวลายลายๆเนี่ยตัวชื่ออะไร มันชื่อตัวอะไร
ชู่ตัวยีราฟโลนมาหา
อ่านี่นี่นี่ตัวลายๆนะ
เนี่ยเนี่ยตัวลายลายดำดำๆเนี่ย
มันหานกกระจอกเทศ
อันนั้น
อืม
กิน
ตัวอะไรน่ะ
ปัด
ม้าอะไร
ปัด ปัดยุงออกไปอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันชื่อตัวอะไรเนี่ย
มันคือตัวอะไร
ตัวอะไร
ซีบาอะไร
ที่ผ่านมาอะไร
เออจีบ้ามาลาย ตัวอะไรนี่นี่
ยีราฟ
ยีราฟ
แล้วตัวนี้ยีราฟมันสีขาวสีคอกัน
แม่ขึ้นข้างบนไหวไหม
วางเท้า
รองเท้าเหรอ
ใช่ครับอย่างนี้
รองเท้าว่าไง
อย่างนี้
รองเท้าไว้อะไรพ่อพ่อวางเท้าไว้อะไรอะ
ไว้เดินลง
ไว้เดิน
ทีนี้จะเดินขึ้นนะ
ทำไมทำที่นั่งให้ล่ะ
ไหวไหม
อ๋อเขาทำที่นั่งให้สวยจังเลย
อ้าวตอนนี้อะไร
โอ้ย
อ้าว
โอ้ยฟอง
เขาทำฟองให้เหรอ
โอ้ยฟอง
มันไม่เลียหรอก มันไม่เลียมือหรอก
อ้าวมันไม่เลียมือหรอกมันเลียไม่ถึง
ไอรินจะขึ้นไหวไหมคะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ตั้งตโต
ระวังตกเด้อ
ไอรินขึ้นสูงมาก
ไม่ไหวอะนกแล้วนกก็ขอแค่โดนมาแล้วอ่ะเอาขึ้นไหวไหมพ่อ
เห็นแล้ว
ขึ้นไหว
มันขึ้นไหวไหม
ชี้ขึ้นไหว
ไอรินน่ะ
อันนี้สีอะไร
สีม่วง
อ้อเก่งมาก
ใกล้เคียงใกล้เคียง
อันนี้สีอะไร
สีสีสี
พิงค์
สีพิงสีอะไร
สีสีชมพู
ผีช่อง
สีทอง
ผีพิงสี
อันนี้สีอะไร
เอ้า
อันนี้สีอะไร
รถรถอยู่ข้างล่างอ่ะ
ใช่
เออ รถจี๊ป
เดียดูด้วย
นี่นี่รถ อันนี้สีอะไร
พ่ออยากขี่ไหม
เออจะขี่ไหมล่ะ
ได้มันจะตกอ่ะ
อุ้ย อันนี้สีอะไร
สี
แรด
เลขสีสีอะไรได้สีอะไร
สีแดง
สีขาว
สีสีสี
ขาว เอ้าก็ขอบแค่โดนมาแล้ว
กระจอกแค่เดินมาแล้วเหรอ อันนี้สีอะไร
สีขาว
ไอริน ไอรินสีอะไร
สีน้ำผึ้ง
เอาตัวนี้
ว้ายพ่อเดินข้างๆได้ไหมอ่ะ
ทำไมเก่งจังเลย
พ่อไม่ค่อยกลัวหรอกแต่พ่อขอเดินข้างๆได้ไหมอ่ะ
เอาจะไม่กลัว
เขาไม่กลัวหรอก
โอ้ยพ่อไม่น่าพูดเลย
เออจะกลัวทำไม
เออ
ไม่พี่กลัว
มา มาเดินตรงนี้
กำลังสนุกเลย โอ้ยพ่อไม่น่าพูดเลย
พ่อน้องคนนี้กลัวมาก
ไม่กลัวหรอก
กลัวมากเห็นไหม
เอาตัวอะไรวินตัวอะไร ตัวอะไรนี่
ตัวอะไร
ตัวอะไร
ไลออน มันเป็นกระจก
น่ากลัว
มันเป็นกระจก
มันเป็นกระจกเดินได้เหรอมันไม่กลัวกระจก
ครับ ทำไมมันไม่ตกมันเป็นกระจกเดินได้
ลองดูอันสูงสูงอ้าวจะเดินได้ไหมเนี่ย
เดินได้สิ
มันเดินไม่ได้อ่ะ
ทำไม
มันไม่เดิน
นี่น้อง
ไม่มีกระจก
น้องไอรินยังเดินได้เลยนี่เห็นไหมนี่
นี่แม่ยังเดินได้เลยเนี่ย
ไม่โดดทางนี้มันกลัว
ไม่กลัวหรอกลูก
ตัวนี้กลัวอยู่เห็นไหม
ไม่กลัว
ตัวนี้ ตัวนี้กลัวอยู่เห็นไหม
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ
ตัวมันตกอ่ะมัน
กลัวแม่ก็กลัวเหมือนกัน
มันไม่มีกระจก เหรอ
โอ้วิวสวยจังเลย สูงมาก
วิวสวยมากลมวิวสวยมากอ่ะ
อืมชมวิวเหรอลูก ดูข้างล่างมีตัวอะไรนอนอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ย
เห็นไหม
อะไร ตัวอะไร ตัวอะไร
ง่วง
กว้างเออเก่งมาก
อันนี้เอาเอากล้วยให้มันกิน อันนี้ไหม
เดี๋ยวมารอบหน้านะ น้องไอรินจะพูดได้ด้วยนะ รอบนี้น้องไอรินยังพูดไม่เป็น เฮ้ยยีราฟมันคันคอหรือเปล่าไหนที
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นู่นทางนู้น
มันเอาคอไป
อืมทางนู้นยีราฟอยู่ทางนู้น
มันเอาคอไปถูกับ
เห็นไหมยีราฟคอยาวไหม
นี่ไปดูตรงนั้นเราจะได้เห็นใกล้ๆเลยนี่ เดินลงไปตรงนี้
ตอนตอนนี้เอาวางไว้นี่ไปดูด้วย
พี่อินทำไร
ชีมาดูอะไรครับ ชีมาดูอะไร
มาดูอะไรเอ่ย เห็นอะไรแล้วบ้างลูก เห็นตัวอะไร
เห็น
เป็นกว้าง
กว้าง
เห็นกวาง แล้วก็ตัวอะไรอีกคอยาวๆ
ฝั่งนี้อะ คอยาวอะไรคอยาว มันไม่เห็นแล้ว เอาลงมาทางนี้
ต้องมาทางนี้ต้องมาทางนี้
ไม่ค่อยเห็นอะไร
ไม่เห็น
ข้างหน้า ข้างหน้ามีอะไรลูก
นี่ไงนี่นั่นไงกี่ตัวนะดูสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้มันมีสามตัวนับถึงสิบเลยยีราฟเป็นอินทีไหมยีราฟกินกล้วยไหม
ระวังตกลง เห็นไหมลูก เห็นไหมเห็นไหม มันต้นอะไรเนี่ย
เอาเอาเอามันทำอะไร อินทีมันจะกินอะไร
เอาถึงไหมถึงไหม ถึงไหม
มันจะถึงไหม
ถึงไหม ถึงไหม
ดูลิ้นมัน
อะไร
ดูมันจะเอาลิ้นออกมา โอ้ยทำไม่ได้ เอาไม่ถึง
เอาเก้าอี้ไหมยีราฟ
สงสัยฉันเตี้ยเกินไป
เอาเอาเอาโต๊ะนะเอาโต๊ะ
เอาโต๊ะแล้วทำไง เอาโต๊ะให้มันทำไง
เอาโต๊ะแล้วทำยังไง
โต๊ะให้มันดูนะ
อ๋อ
เอาโต๊ะอย่าหัวเราะที่เอาโต๊ะให้มันดู
เออ เออตัวให้มันยืน
เอาอย่าหัวเราะสิ
โอเค อย่าหัวเราะความคิดของอินสิแม่
เออพ่อนั่นแหละหัวเราะดังอ่ะ
ไม่มันจะคอยาวแท้
มันจะปีนถึงไหม
ก็ยาวแท้
ถึงไม่ถึงอ่ะ เอาลูกไฟอีกแล้วเหรอ
เอ้า ไอรินเห็นไหมคะ
เอาอะไรฝานางเออ
ยีราฟ
มีลาบหรือเปล่า
นกกระจอกเทศเห็นไหมนกกระจอกเทศอ่ะ
ไอ้เหี้ย เอา
ไหน
แล้วมันเดินมาหาอินไหม
นั่นไงมันนอนมันนอนอยู่มันนั่งแล้วนะมันนอนแล้ว เห็นไหม
มันไม่มีโต๊ะอะ
ไอรินเห็นไหมคะ
มันมันนั่งอ่ะ
ไอรินเห็นไหมคะ
ดีนะเป็นคอยาวดูจะไม่ได้
โอ้ยเอาถึงไหมน่ะ
มันเอาไว้ถึงอ่ะอ้าวตอนนี้อะไรอ่ะ
ไห อะไร
ที่อะไรอ่ะ
ไหน
ที่อะไรพ่อนี่
ไหน ที่เดินนั่นแหละที่เดินเราเดินไปตรงนั้นกัน
ที่อะไรพ่อ
นกกระจอกเทศตัวหนึ่งลุกขึ้นแล้วนู่นเห็นไหมนู่นไกลๆนู่นนู่นเห็นไหมคะยีราฟ
มันเทที่
ไปไหนครับ ไปไหน
แม่ไปซื้อมา
ไปไหนไปไหน
ตั้งสะพาน
ไปข้ามสะพาน
อู้
ไหนหนูอันนี้กวางลูก
ยิงยิงยิงนะใช่อะล่วง
อุ้ยมันถอยแล้ว อยู่ตรงนี้
ว้าวแม่ขอถ่ายรูปหน่อย
เห็นไหมล่ะมือบังหรือเปล่า จับตรงนี้ จับอย่างนี้ จับอย่างนี้ จับอย่างนี้
อุ้ยเขียวน่าอร่อยมากเลยกรวบกรวบเลยอ่ะเคี้ยวอร่อยไหมกวางใจเห็นไหมลูก
แม่ที่
เห็นไหม
ที่เอาเนี้ยที่เอาเทียมอะ
ไปรีเห็นกวางไหมลูก
ครับ
เห็นไหมเอ้ยกวางตาแป๋ว เห็นไหมคะ
ตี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 ค่ะนี่ที่ไปถ่ายรูปกับพ่อนะถ่ายรูปกวง
กวาง
กวาง
ที่ถ่ายรูปกวง
ครับ
ดูดูมันเคี้ยว ทำไมมันเคี้ยว เอื้องอ่ะ
อืม หลายตัวมากเลยข้างในมันลูก
ทำไมมันเคี้ยวเอื้องอ่ะ
อืม เป็นสัตว์เขียวเอื้องนี่แม่
เธอต้องไปจัดฟันนะ
จัดไม่ได้ล้มหมด เพราะว่าฉันเคี้ยวแล้วก็ฉันก็
หนูตะลุงเนี่ย
เห็นไหมลูกไอรินเห็นกวางไหม
สี่อันด้วยอ่ะสี่
อืม
เห็นไหม
อันด้วยมัน
กินได้ทีละเส้นเหรอ
เขาเรียกว่ากวาง
อ้าวอ้าวก้อนหินมาจากไหนอ่ะ
อืมมันอยู่ตรงนี้อ่ะลูก
ถ่ายแบบ
กินได้ทีละเส้นเหรอ
ถ่ายพ่อ ถ่ายพ่อเก่งมาก
เห็นไหมเก่งมาก
จริงเหรอ ถ่ายกวางไหม เก่งมาก
อ้าวอยู่ไกลๆอ่ะอ้าวมันนอนอยู่ไกลๆเยอะจังเลยอ่ะ
โอ้เห็นเหรอ โอ้ยบักตาตีบ บักตาตีบมองไกลๆมองข้างนอกไม่เห็นมองข้างในจอเห็น
มองเฉยๆไม่เห็นนะ
หลัวตะลุง
อืม
ต้องมองผ่านกล้องใช่ไหม
มาเอาน้องมาจ่ายให้แม่ ไม่ได้ขึ้นสะพานแล้ว
ฮะไปนู่นเดินได้อยู่
คุณสะพานเนี่ย
อะไร
ที่รักคุณถ่ายก่อน
คุณแม่ทีละเส้นเหรอ
ถ่ายพ่อ ถ่ายพ่อเก่งมาก
นี่นะเก่งมาก
จริงเหรอ ถ่ายกวางไหม
ถ่ายกวาง
เก่งมาก
อ้าวอยู่ไกลๆอ่ะอ้าวมันนอนอยู่ไกลๆเยอะจังเลยอ่ะ
โอ้ เห็นเหรอ โอ้ยบักตาตีบ
ไอ้กู
บักตาตีบมองไกลๆมองข้างนอกไม่เห็นมองข้างในจอเห็น
มองเฉยๆไม่เห็นไหม
หลัวตรง
ต้องมองผ่านกล้องใช่ไหม
อืม มาเอาน้องมาจัง
ดำปิ๊ปปี้สะพานอะไรดำปิ๊ปปี้ตามพี่อินไป ตามพี่อินไปค่ะ ตามพี่อินไปค่ะ
ไม่มีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
โอ้ไอเข้ม
ไม่ใช่ เข้มอยู่ตรงนี้ เอาไปหากันแล้วอ่ะ เอาไปไหนแล้วไปหากันแล้ว
มีอะไรไปหากันล่ะ
ยีราฟสองตัวอยู่ตรงนี้อ่ะ
ไหนอ่ะ
หนีพี่อินไปฝั่งนู้นแล้ว
มีจะวาดต้นไม้
นั่งตรงนี้ก่อน โอ้ยมามาไม่ทับกางเกงให้ก่อน
อ่า เก่งหลุด
ไม่พี่พี่นั่งตรงนี้
นั่งด้วยหน่อย
โอ้พ่อเห็นนกไหม
นี่นี่ไง นี่ไง
นี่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 ตรงนี้
โอ้ยแม่นั่งตรงนี้จะเห็นนกตัวสีอะไรนี่
เนี่ย
สีแดงก็เหรอแม่
สีม่วง
หืมสีเหลืองหรือเปล่า
อะไรอะ นกเหรอ
นก
ใช่
สีม่วงเนี่ย
นั่งตรงนี้จึงจะเห็นนก
นั่งตรงเนี้ย
นั่งตรงตรงอะไรอะ
น่ะเห็นไหม
เห็นยีราฟไหมล่ะ เห็นยีราฟไหม
อะเห็นเห็นนกสีแดงๆไหม
นั่นนั่นนั่นตัวสีดำน่ะ
นี่อยู่ข้างบนนี่เห็นไหมอยู่ข้างบนต้นไม้
อืม
เห็นไหม
น้องนั่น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 น้องจะหลับแล้ว
ไหนไหนนกเขียว
เนี่ยมันอยู่บะตรงใบไม้บังเนี่ยเห็นหรือเปล่า เห็นเหรอ เห็นได้ไง
จัด
เอ้า ใส่ดีๆลูก
ไม่ฟิวมันไม่ฟิว
มันปิวเหรอมาไม่ใส่ให้ดีๆ
ไปไปต่อกันหรือยัง
เราไปดูวัวกระทิง
เออวัวกระทิง
ฮิฮิ
ระวังตกหลุมเด้อ
โอ้ย
โดย
เฮ้ย ใครจะขึ้นก่อน
โอ้ยอากาศเย็นดีมากเลยอ่ะ อากาศเย็นสบายมาก
ที่ ที่
โอ้นกเขาใหญ่มาก มีลูกด้วย
ลูกมันทำไม
โอ้ยตัวนั้นที่มันออกลูกแน่เลย
อืม ตัวนั้นมันท้องไข่ใช่ไหมตอนนั้นน่ะ
ใช่
อืมไอรินเห็นไหม
ท้องไข่เหรอท้องไข่
หนูว่ากระทิงไหมลูก
ลูกออกมาจากไหน
ออกมาจากท้องมัน เอ้าทำไมมันเดิน
เป็นแถว
แถวอ่ะ
เดินต่อแถวกันดีมากเลยอ่ะพี่อิน
ดูลูกน้อยมันไม่มีเขา
ลูก ลูก ลูกน้องมันมีเขาไหม
ไม่มีครับ
ลูกแม่มันมีเขาไหม
ลูกแม่ก็ไม่มีเขา
ไหนลูกแม่ ไหนลูกแม่
ลูกแม่คนไหนยกมือขึ้น
ใครเป็นลูกแม่
เป็นทีเป็นลูกแม่อะ
เอา เอา
ระวังนะ
วางสุดนะลูก
ระวังตกเด้อ
ตรงนี้ที่อะไรอ่ะ
ที่เหยียบบันไดระวังตกแม่จับมือ
ไม่
เก่งแท้
ไม่ ที่โยนก่อน
โอเค
แล้วตอนนี้ที่อะไรอ่ะ ที่จับอะไรอ่ะ
ที่จับกลัวกันตก
กลัวกันตกแบบนี้เหรอ
ใช่ทีเก่งแล้วทีไม่จับก็ได้เหรอ
น้องขอดูนะอย่าลงไปนะ
ที
ฮะ
ดูใกล้ๆสิ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เห็นไหม
อืม
อะไรมาล่ะ
ทำไมเขาต้องมีเขาแบบนี้อ่ะ
ที่ตบมืออะไรอ่ะ
<laughs> ไม่รู้สิ
ตัวน่ะเหรอ
ตบมือให้ตัวเองเหรอ
ตอนนี้
สาราพักใจไว้พักเหนื่อย
สาราขี้นกหรือเปล่า
รัก
เออ
เดิน
ระวังระวังลูกระวัง
ลงเองได้ด้วยเหรอ
มาเดินตรงนี้
เดินตรงนี้เหรอ
บินค่อยๆลงนะครับ
ค่อยๆลงเดี๋ยวปากคาบ เดี๋ยวหน้า
นี่ไก่ข้าว
ใช่ มันจะล้มปากคาบเลย ค่อยๆลง
ลงแชร์ดีด้วยไหม
เหนื่อยไรเดอร์ปากแตกแล้ว
โอ้ยเก่งจังเลย
ลงเหรอ
ใช่ค่ะ ที่เดินลง
ตอนนี้ทำอะไรอ่ะ
ถ้ำถ้ำภูเขาไฟหรือเปล่า
ตอนนี้ทำอะไร
ไม่ใช่ถ้ำเนี่ยมันเป็นโพรงโพรง
ไอรินล่ะไอรินจะหลับแล้วอะ
โครงอะไรเนี่ย
มีมะม่วงด้วยนะ
โครงอะไรนี่
โอ้
มะม่วงกำลัง
อ้าวตอนนี้โครงอะไรนี่
โพรงโพรงน้ำน้ำฝนตกลงมาน้ำ
โครงน้ำ
ใช่บางทีลงได้ไหม
ไม่พี่พี่พี่ไม่พี่กลัว
อะไรนี่ทางเดินตรงนี้
สวยมากเลย เป็นธรรมชาติมากอ๋อเป็นช่อง
ช่องนี้
ช่องนี้ทะลุหน่อย
อ่ะพี่วินเดินวินเดินไปก่อน
พี่เดินไปก่อนเหรอ้
โอ
พี่เดินไป ก่อนเหรอ่
ใช
พี่เดินไปก่อน
น้องก็เดินตามมา
โอ้ยถึงหรือยัง
ถึงแล้ว
น้องจ๋าโอ้โหดีชอบรถจี๊ปมากเลย
อ่ามันมีแตนไหมอะลูกพ่อดูก่อน
แดนอยากเอาไดเสาร์จังพ่ออยากเอาไดเสาร์อะ
ไปดูสิ
อยากเอาไดเสาร์
ไปดูสิ ถามไหมคะที่ราคาเท่าไหร่
สามเก้าเก้าค่ะ
อยากเอาไดเสาร์อะ
เอาตัวไหนเอา
อยากเอา
เอาตัวไหนลูก เอาเลือกเอา
อะไร
เอาตัวไหน
เอา เอาเอาทีเล็กสีนี้
สีไหนบอกให้ถูกด้วย
น้องเอ็นที
เอาสีไหน
เอาเอา
เอาตัวไหนกันแน่เอา
ปรับ ปรับไม่ ปรับไม่หมด
เอาไหมล่ะ
เอา
ไหนน้องได้อะไร
แต่
อ้อน้องได้ช้าง ดูพี่อินสิ เท่มาก ไหน ได้อะไรพายอะไรพี่อินพายอะไร
พายนี้
ไหน เดินมาสิ
พายนี้
เดินมาสิ เดินมา หมุนด้วย หมุน หมุนตัว เออ
อ๋อเท่มากเลย
เขาเรียกว่าอะไรลูก
ได้ไข่
ไข่เหรอ
ไข่ไดเสาร์
เฮ้ยไข่ไดโนเสาร์อินทีไม่ได้ไข่ไดโนเสาร์ด้วย
โอ้โหเท่มาก
ที่เอาไป เอาเอาไปตอนนี้ที่เอาเอาไดเสาร์เอาไดเสาร์ที่กลัว
นี่ก็เลยได้แค่
ได้แต่ไข่ ตัวมันอินทีกลัว ดีก็เลยได้แต่ไข่หายขึ้นรถไปลูกป่ะ
รถเหรอ
ทีเก็บช้างน้องหน่อยเด้อ
ระวังหัว ปัด
มาเก็บช้างขึ้นรถให้น้องด้วย โอ้เท่มากเลยมนุษย์ไข่
แล้วทำไมพ่อแม่ตัง
เอาช้างให้น้องแล้ว ไปขึ้นทางนู้น
พ่อกดให้หน่อยเดี๋ยวเอาเอาเอาพากระเป๋าขึ้นรถทีนะ